บ่รับบ่ได้โทรศัพท์มันเน็ตมันอ่อน
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รับไออุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆจากคนรู้ใจ จากที่เคยได้กอด กอดแค่เพียงในใจ ทรมานเพียงใดในยามคิดถึง เหงา เหลือเกินเวลาขาดเธอชิดใกล้ ก็รัก มากมายเลยดูมากไป นิดหนึ่ง ออกซิเจนหัวใจ ลดน้อยลงไป ฉันจึง โอยโอยบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนี้ โอ้
แล่นส่งทั่วเลยบ่นี่
ไหนครับ
แล่นส่งทั่วเลยบ่
ครับแล้วแต่งานครับ มันก็สิมีผาดเรียนงานอยู่จากชลบุรีไปปทุมธานี อันนี้มีแลนสุคืนคืนละ2 คัน3 คัน กลางเว้นก็สิมีแลน แอร์รับจาก ระยองไปส่งปทุม ไปส่งโหหลายหม่องอยู่ปู
ใกล้สุดอยู่ไสใกล้สุด
ใกล้สุดกับงานAL แล้วครับสุราษฎร์ธานีสงขลาพุ่นแล้วครับ
โอ้ <laughs> ใกล้สุดถามผมนำไปใกล้สุด
เชียงใหม่ นี่ก็ขึ้นมาแต่นานมื้อวานนี่คันหนึ่ง
ภาคอีสานเฮาฮอดไส
อีสานเฮาก็มีนี่แหละครับสุรินทร์อุบลขอนแก่นศรีสะเกษ คือของในรถก็สิไปกันถล่ม คนของมานำเด้อปูน
บ่
ครับ
นี่
ปูเจิมแล้วก็สิไปส่งของในบ้าน
ส่งคนถล่มนี่
ครับ เขาย้ายบ้าน
หือ
เขาย้ายบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านบ่
ย้ายบ้านถึงมาอยู่บ้าน